สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวสลามกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสลามที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูนะ คือมันอาจจะเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรา ไม่ค่อยทำไม่เป็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราใช้กาวขุ่นนะ นี่นะคะเนื้อดีมาก วิ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะ โอเค นี่นะคะเนื้อดีมาก ก็อยากจะบอกว่าอันนี้มันทำไม่ยาก เดี๋ยวเราจะบอกสูตรหน่อยนะคะ คือให้ทุกคนใส่กาวขุ่นอย่างแรกเลย แล้วจากนั้นก็ ให้ใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ใส่สบู่นะคะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะสลามแบบ น่าขยำ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองนี่นี่ นี่ นี่ไอ เดี๋ยวเราจะรีบไปกินข้าวนะคะทุกคนก็ต้องแบบรีบรีบแบบ เอ๊ะเอ๊ะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายครับ